สวัสดีค่ะกีฬาค่ำนี้อยู่กับดิฉันชนทิชาอัศวานิชนะคะมาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของน้องเมรัชนกอินทนนท์ค่ะนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลกเลยนะคะตอนนี้เธอก็มีการยอมรับว่ามีการเมื่อยล้ากล้ามเนื้อบ้างนะคะแต่ว่าก็จะพยายามฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่ก่อนที่วันพรุ่งนี้แล้วค่ะจะเดินทางไปป้องกันแชมป์เอเชียที่จีนค่ะ ความเคลื่อนไหวก่อนที่น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลกขวัญใจชาวไทยจะเดินทางไปร่วมแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย 2016 ที่จีนระหว่างวันที่ 26 เมษายนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะเมื่อวานนี้ค่ะน้องเมย์ได้รับการตรวจร่างกายจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์บวรรัตน์วรรณดุรงวันค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกข้อและเวชศาสตร์การกีฬากลุ่มโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดนะคะโดยเจ้าของแชมป์รายการซูเปอร์ซีรีส์3รายการล่าสุดก็ยอมรับว่าสภาพกล้ามเนื้อเมื่อยล้าบ้างแต่ไม่บาดเจ็บตอนนี้พยายามฟื้นฟูร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนเดินทางไปป้องกันแชมป์เอเชียค่ะ ส่วนเช้าวันนี้นะคะก็เข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกายโดยศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยที่โรงเรียนบ้านทองหยอดแล้วก็ซ้อมต่อในช่วงบ่ายนะคะสำหรับโปรแกรมการเดินทางไปจีนของน้องเมย์จะออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองในเช้าวันพรุ่งนี้เวลา 7:15 น.โดยสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 570 ค่ะก็ไปส่งที่สนามบินแล้วก็ให้กำลังใจน้องกันได้นะคะ มาที่อีกหนึ่งข่าวดีของนักกีฬาไทยค่ะล่าสุดนะคะจารุวัฒน์แสนสุขนักกีฬาเรือกันเชียงทีมชาติไทยนะคะสามารถผ่านการคัดเลือกไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิลได้อีกหนึ่งคนแล้วค่ะ ผลการแข่งขัน 2016 FISA Asia and Oceania Continental Olympic Qualification Regatta ที่เมืองชุงจูของเกาหลีใต้นะคะการแข่งขันประเภทเรือกันเชียง 1 คนพายคู่ชายเจ้าเจจารุวัฒน์แสนสุขค่ะนักกีฬาเรือกันเชียงหนุ่มทีมชาติไทยทำเวลารวม 7 นาที 20.66 วินาทีเป็นอันดับ 2 ในฮีทที่ 1 ค่ะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ 25 เมษายนพร้อมกับคว้าตั๋วไปสู้ศึกโอลิมปิกเกม 2016 ที่ประเทศบราซิลเรียบร้อยแล้วโดยทีมไทยตอนนี้ก็ยังได้ลุ้นผลงานของแพทย์พุทธรักษานีกรีอีกหนึ่งคนด้วยนะคะด้านสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2559 โดยวาระการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่รวมถึงเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่ก่อนที่ 27 สโมสรสมาชิกค่ะจะลงคะแนนเลือกพลตำรวจเอกสรร ชรุตานนท์ให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเป็นสมัยที่ 8 นะคะโดยจะบริหารงานเป็นระยะเวลา 4 ปีไปจนถึงปี 2562 พลตำรวจเอกสารตั้งเป้าพาทัพนักกรีฑาไทยคว้าโควต้าไปแข่งขันในโอลิมปิกเกม 2016 ที่ริโอเดจาเนโรของประเทศบราซิลในเดือนสิงหาคมนี้ให้ได้มากที่สุด หลังล่าสุดคว้าโควต้าได้สำเร็จแล้ว 2 คนก็คือเจน วงวรโชติและณัฐยาเปี้ยวงนะคะจากประเภทมาราธอนหญิง โดยทางสมาคมยังคาดหวังจะได้โควต้าในอีกประเภทขว้างจักรหญิงนะคะวิ่ง 400 เมตรชาย แล้วก็วิ่ง 4 คูณ 100 เมตรชาย รวมไปถึงมาราธอนชายอีกด้วยค่ะ มาที่ความพร้อมของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะคะคืนนี้จะไม่มีเจมี่วาร์ดี้เพราะว่าติดโทษแบนนะคะแต่ก็พร้อมที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวอนซีซิตี้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ ความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่าสนใจนะคะคืนนี้สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงก็เตรียมเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของหงขาวสวอนซีซิตี้เกมนี้เลสเตอร์มีปัญหาในการจัดทัพเล็กน้อยนะคะเมื่อไม่มีเจมี่วาร์ดี้ดาวยิงตัวเก่งที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับนาธานไดเออร์ค่ะที่ติดสัญญายืมตัวจากสวอนซีนะคะแต่ในตำแหน่งอื่นพร้อมลงสนามแนวรับยังคงเป็นโรเบิร์ตฮูดค่ะจับคู่กับเวสมอร์แกนแดนกลางมีแดนนี่ดริงวอเตอร์ประสานงานกับเอ็นโกโลกองเต้นะคะริมเส้น2ฝั่งเป็นมาร์คอัลไบรตันกับริยัตมาเรสขณะที่เลโอนาร์โดอูยัวจะลงทำหน้าที่แทนวาร์ดี้ค่ะ ด้านสวอนซีก็อยู่ในสภาพทีมสมบูรณ์ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะคะแนวรับนำโดยกัปตันทีมแอชลีย์วิลเลียมแดนกลางมีแจ็คครอสประสานงานกับลีรอยเฟอร์ค่ะแนวรุกมีอังเดรอายิลกิลฟี่ซิเกอร์สันแล้วก็เจฟเฟอร์สันมอนเตโรคอยปั้นเกมให้อัลเบโตปาลอซี่ที่เป็นหน้าเป้านะคะเกมคู่นี้เตะเวลา 22:15 น.ค่ะโปรแกรมหลังจากนี้นะคะก็จะมีไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยการไปเยือนเชลซีด้วยนะคะสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะคะโดยนำทีมท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่ 5 คะแนนด้วยกันค่ะ และทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาในช่วงค่ำนี้นะคะดิฉันชนทิชาอาสวานิชลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
พักกันอีกครั้งนะคะ ช่วงหน้าติดตามข่าวในพระราชสำนัก